พี่ป๋องรื้ออีกแล้ว
อ่า
รื้ออะไรอ่ะ
อ๋อถอดจากหลังเดิมออกครับ
ถอดทำไมพี่
อันนี้แกนฟิลาโน่ก็ลูกค้ามาซื้อกล่องหลังไงกล่องท้ายอลูมิเนียม
อ๋อ
ทีนี้ก็รอบที่แล้วอ่ะแนะนำให้เขาซื้อ rack มาเลย
ซื้อ rack มาเลย
ใช่เดี๋ยวเราใส่ให้ทีเดียว
อ๋อก็คือให้ลูกค้าซื้อ rack มาเองนะครับเดี๋ยวเราใส่ให้
ได้ครับ ได้
อ้าวรื้ออีกแล้วโอ้โหนี่ทำไมต้องรื้อขนาดนี้พี่
อ๋อก็คือว่าแกนฟิลาโน่เนี่ยที่จับหลังอ่ะ U-box มันคุมน็อตไว้ไงปิดน็อตไว้หมดเลย ถ้าเกิดเราไม่เปิด
อ๋อ
U-box ออกเนี่ยก็คือน็อตอะน็อตที่จับหลังมันจะไขไม่ได้แล้วก็จะใส่ rack ไม่ได้
อ่า โอเคนะครับเปิดแล้วแล้วยังไงต่อพี่อะยังไงต่อ
เดี๋ยวเอา rack ตรงนี้มาใส่ครับ ใช่ครับผม
นี่แหลกแบบนี้นะครับ แต่ของแกรน
แบรนด์ฟิลาโน่
นะของแกรนลูกค้าซื้อมาเอง ไหน อึ๊บ
ไงเป็นไงรูตรงเป๊ะเห็นไหม
นี่นะครับถ้าใครกำลังหาแหลกท้ายสวยๆของแกรนฟิลิโน่นะครับพี่ครับ
ใช่
นี่ฮะ หาแบบนี้ได้เลยนะแบบนี้จะติดกล่องปี๊บอลูมิเนียมของเราได้เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าปี๊บอ่ะของเราจะลักษณะเป็นยังไงครับอ่ะ
ติดกล่องได้ทุกแบบเลย ครับ
เสร็จแล้วนะครับขอดูงานหน่อยครับพี่ป๋อง
เป็นแล้วครับ เป็นไงสวยไหม
ครับตัวนี้ option ด้านนอกมีอะไรบ้างพี่
ก็จะมีสติกเกอร์สะท้อนแสงครับ
สติกเกอร์สะท้อนแสงแบบนี้
สองฝั่งกล่องสีเงินสติกเกอร์จะเป็นสีเขียวครับผม
สองฝั่ง
แล้วก็มีพนักพิง
พนักพิงด้วย
ตัวพิงด้านหลังใช่ ตัวพิงแบบนุ่มจะมี2ตัวครับจะมีชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็ก มี2ชิ้น
โอเค
แล้วก็ข้างในก็จะมีกุญแจ2ดอกครับผม ก็คือกุญแจ1ดอกเนี่ยเก็บสำรองไปเลยดอกนึงอีกดอกนึงเนี่ยเขาจะมีรหัสไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
กุญแจ1ดอกเนี่ยไขได้ทั้งบนทั้งล่างเลย ครับผม
โอเคนะครับถ้าใครสนใจนะครับเรียนเชิญได้เลยครับร้าน Motowolf Mall อยู่บางแวก89นะครับเขตบางแคนะครับพิมพ์ได้เลยครับพิมพ์ตามชื่อช่องได้เลยว่า Motowolf Mall นะครับอยู่บางแวก89นะครับถ้าใครอยากได้กล่องท้ายสวยๆแบบนี้นะครับซื้อ rack มาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราติดพร้อมกล่องให้เลยนะฮะฝากด้วยนะครับ โอ้โหสวยนี่ ล็อก นี่ หรือกดดูในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับกดดูรายละเอียดก่อนแล้วก็สั่งซื้อก็ได้นะครับ